ปรากฏกาย เวลาปรากฏกายกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวานะครับ อย่าเดินคอตกนะ ถ้าเราเดินมีชีวิตชีวา ผู้ฟังก็มีชีวิตชีวา ผู้พูดกำหนดผู้ฟังพวกเราเชื่อป่ะ เชื่อป่ะ เห็นไหม คนปลุกม็อบเห็นไหม พี่น้องพร้อมจะลุยยัง พร้อมจะลุย ลุย พี่น้องลุยเล่นแล้วมันรอด เอาผมจะทดสอบทฤษฎีนี้ให้พวกเราดูว่าผู้พูดกำหนดผู้ฟัง เดี๋ยวลองพร้อมกันนะ ด้านซ้ายนะ ถ้าผมบอกว่าอัยการให้เฮ้นะฮะนะเฮ้เนี่ยบางคนสงสัยเฮ้ทำไม ลองเฮ้ดูแล้วจะรู้ว่าเฮ้ทำไมนะ ใครเฮ้ดังแปลว่ามีพลังมาก เฮ้นะถ้าใคร พลังน้อย ใครพลังมากโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตสูงนะครับ ดูนะทีละครึ่งนะ เอาฝั่งนี้ก่อน ลองพร้อมๆกันนะ ใครจะดังกว่ากันนะ สามสี่อัยการ อัยการ ฝั่งนี้ทำทีหลังควรจะดังกว่าถูกไหม เพราะฝั่งนู้น เฮ้ควรจะดังกว่าจริงไหมแต่ผมขอปรามาสไว้ว่าฝั่งนี้จะเบากว่า และไม่พร้อมกันด้วย พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ อัยการ เอาใหม่แก้ตัวแก้ตัว แก้ตัว พร้อมยังพร้อมยัง สามสี่อัยการ เห็นไหม ถ้าใครมีทักษะการพูดสูงเนี่ยนะครับ มันจะชักจูงโน้มน้าวก่อให้เกิดอะไรก็ได้ ผมอดีตผู้นำม็อบเหมือนกันนะครับ สมัยพฤษภาทมิฬครับ กับจำลองศรีเมือง ที่ประตูท่าแพและที่ลาน พระบรมรูปทรงม้ารอดตายมาหวุดหวิด ตอนนั้นก็ผ่านอะไรมาเยอะ ช่วงหลังๆนี่ก็ให้คนอื่นว่ากันไปบ้าง <laughs> ขออยู่อย่างสงบบ้างนะฮะ น้ำเสียงใช้น้ำเสียงให้เป็นธรรมชาติ น้ำเสียงธรรมชาติคือน้ำเสียงเรานะครับ น้ำเสียงปกติที่เราพูดคุยกับเพื่อนข้างล่างน่ะ พูดกับเพื่อนข้างล่างอย่างนั้นอย่างไรนะครับ มาพูดตรงนี้อย่างนั้น เช่นเมื่อวานไปดูหนังมาแล้วสนุกมากพระเอกหล่อหล่อ ขึ้นมาตรงนี้พูดอย่างนั้นเลยครับ ไม่ใช่ เมื่อวานดิฉันไปดูหนังมา สนุกมากเลย พระเอกหล่อจริงๆ <laughs> คือน้ำเสียงมันขาดความเป็นธรรมชาติไป น้ำเสียงที่มีสูงบ้าง ต่ำบ้าง ใช่ไหม ดังตลอด สูงตลอดเบื่อไหมครับ ต่ำตลอดไหมครับ หลับครับ ต่ำตลอดนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผม <laughs> ทุ้มบ้างแหลมบ้าง ใช่ไหมเน้นบ้าง ประโยคนี้สำคัญมากเลยนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ คนกำลังคุยอยู่ต้องหันมาตั้งใจละ แต่อย่าพูดบ่อยนะ พูดบ่อยตั้งใจฟังให้ดี มันกลายเป็นเอ๊ะสำคัญหมดเลย และน้ำเสียงที่ดีคือสอดคล้อง กับอารมณ์ ที่เราต้องการให้เกิดขึ้น สอดคล้องกับอารมณ์ของเรื่องราวที่เราต้องการจะ เล่า เราพูดความรักที่มีต่อพ่อต่อแม่ เราอยากตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วพ่อแม่เสียชีวิตไป ต้องพูดให้ร้องไห้เลย นะ มีลูกศิษย์ผมคนพูดเรื่องนี้ ชนะเลิศ เพื่อนโหวตให้ทั้งห้องเลย พูดเรื่องคุณงามความดีของแม่แล้วเขาก็เศร้ามาก นะ เพราะนั้นไม่ได้แปลว่าจะต้องพูดสนุกอย่างเดียวนะ การสะกดผู้ฟังเนี่ยก็คือทำอย่างไรก็ได้ที่เขาสนใจ นะ ยกตัวอย่างเวลาเราไปทำธุรกิจขายตรงใช่ไหม ขายตรงอ่ะ บางทีเขาพูดเสียงต่ำใช่ไหม แต่สะกดผู้ฟังได้ไหม ได้ครับ เพราะคนที่เขาเชิญมาต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงไง เพื่อนๆครับ ช่วงสำคัญนะ ขณะที่ เพื่อนดิฉัน ไปเที่ยวประเทศลาว ดิฉันไปยุโรปมาสิบประเทศค่ะ เพื่อนๆคะ ขณะที่เพื่อนดิฉันไปผ่อนทาวน์เฮาส์ ดิฉันซื้อบ้านเดี่ยวด้วยเงินสดค่ะ เพื่อนๆคะ รู้ไหมคะ ขณะที่เพื่อนดิฉันไปซื้อรถญี่ปุ่นมือสอง ดิฉันออกเบนซ์ป้ายแดงรุ่นล่าด้วยเงินสดค่ะ สิ่งเหล่านี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย ถ้าปราศจากแอมเวย์ อืม พอยิ่งเงียบเขายิ่งฟังนะ พอฟังไม่รู้เรื่องไงนะฮะ พูดเรื่องพ่อแม่ พ่อป่วยอยู่โรงพยาบาลก็ต้องเศร้าใช่ไหมโอ้ เศร้าพ่อตายเลย พ่อผมป่วยโรงพยาบาลนะ ผมรักพ่อมากครับ ผมอยากประสบความสำเร็จให้พ่อแม่ ไอ้ทุกพ่อผมก็ตายครับ ผมเสียใจจริงๆเลยครับ มันไปด้วยกันได้ไหม ไม่ได้นะฮะ สบสายตากับผู้ฟังนะครับ หลักการสบสายตาต่อหน้าชุมชนก็คือ สบไปกลางๆ มองไปกลางๆอย่างนี้ และอย่าลืมกวาดไปซ้ายบ้าง ขวาบ้าง หน้าบ้าง หลังบ้าง ไม่ใช่ตรงไหนสวยก็มองแต่ตรงนั้นนะ จริงไหมครับ จริงไหมครับ <laughs> วิทยากรขี้หลี แต่ก็ต้องมีเทคนิคพอสมควร ถ้ามองไปตรงไหนแล้วเขาให้กำลังใจยิ้มตอบรับดีมองบ่อยๆ มีกำลังใจ แต่ทางกลับกันถ้ามองไปตรงไหนแล้ว อย่าไปมองนะ แต่ทำให้เราท้อแท้ มีท่าทางประกอบการพูดสำคัญนะครับ ผมยืนพูดเห็นไหมปกติจะไม่เอาอะไรบังนะ แต่ว่า มันเอาออกไม่ได้ เลยยอมให้บังนะครับ ภาษากายฮะ ท่าทางคือภาษากาย ฝรั่งเขาบอกว่ามันมี อิทธิพลต่อการสื่อสาร หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ภาษาพูด มีแค่ สามสิบห้า เห็นไหม ยิ่งการปลุกเร้าการแสดงอาการเห็นไหม เวลา ตบลูกยากๆแล้วได้แต้มเห็นไหม คนที่ตบทำเงี้ย สะใจไม่ต้องพูดอะไรก็รู้แล้วนะครับ แล้วถ้าใช้เป็นจะสะกดผู้ฟังได้ ถ้าผมนั่งนิ่งๆแล้วอ่าน เป็นไงครับ สะกดได้ไหม ยาก เห็นนักพูดดังๆไม่ใช้ภาษากายไหมครับ เห็นไหม โทรทัศน์คุณสรยุทธ์เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่ง ผู้ทรงอิทธิพล อันดับหนึ่งเลยนะครับ สื่อมวลชนที่ทรงอิทธิพลอันดับหนึ่งของเมืองไทยหลายปีติดต่อ ใช้ภาษากายไหมครับ ใช้ไหม ใช้ตลอดครับ มือไม้ไม่เคยได้หยุด แต่ใช้ให้มันมีความหมายนะ ไม่ใช่ใช้ไปเรื่อยนะ แม่น้ำจากเหนือ แม่น้ำปิงมาเจอกับแม่น้ำวัง ยมเจอกับน้ำน่านไหลมาเจอกัน ที่ อันนี้ไม่ใช่มุกเลยนะเนี่ย คือถ้าให้มันมีความหมายอ่ะ ไม่ใช่ <laughs> ไปเรื่อยอย่างนี้นะ ผมดูแล้ว พิธีกรรายการโทรทัศน์ที่ไม่ใช้ภาษากายมีอยู่รายการเดียว เท่าที่ผมเห็นนะ ข่าวพระราชสำนัก วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน น้ำทรงน้ำเสียงก็ไม่ใช่ แล้วเป็นไงดังไหมเรารู้จักชื่อสักคนไหม?